คลิปนี้นะคะ รวม สาม ร้านส้มตำสามสไตล์เด็ดๆ ในจังหวัดชลบุรีเลยค่ะ ย่านพัทยาแล้วก็บางแสน เป็นร้านที่มีรสชาติจัดจ้านไม่ซ้ำกัน แล้วก็มีความแตกต่างกันทั้ง สาม ร้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านรถเข็นริมทะเลแบบนี้ หรือว่าร้านดังอย่างไก่ยกครก หรือร้านส้มตำในตำนานเจ๊อ้อยขวัญใจชาวบางแสน ไปดูกันค่ะ
ร่อยร่อยเวอร์
เจ๊อ้อยนะคะ เจ๊อ้อยส้มตำร้านนี้จะบอกว่าหลายคนคือแนะนำมาเยอะมาก แล้วก็เห็นหลายรีวิวมากนะคะ แบบเอ่อแบบของชาวเด็กมอบูคนบางแสนอะไรเงี้ยว่าแบบเป็นร้านส้มตำอีกหนึ่งร้านที่แบบว่ามีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่นิยมนะคะพวกส้มตำยำอะไรต่างๆ ทั่วไปนะคะ ใครจะเอาปลาร้าไม่ปลาร้าก็นี่เลย สั่งกันเดี๋ยวเราไปดูนู่นเขาย่างไก่กันนี่เลิศเลิศนี่หมักแบบหมักทิ้งไว้เลย ดูดินี่ดูสี สีน่ากินจริงเธอดูดิคือหลายคนรีวิวว่ามากินที่เนี่ยมาที่เนี่ยต้องสั่งไก่ย่าง แล้วดูสิ ว้ายน่ากินมาก เริ่มคลุกเลย ชิมก่อนเลยง่ายๆเนาะ
ยังไม่ได้ชิมนะชิมก่อนชิมก่อน
มามา
ชิมก่อน
ฮึบ
อ่าเราจัดจ้านไหมเริ่มขาดอะไร
อืม ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหมคะตักเลยนะ
เปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มแบบกำลังดีแบบชอบเลยรสนี้หนูชอบเลยเปรี้ยวเผ็ดไปเลยอืม
ค่ะ นี่เลยค่ะ
น่ากินมากอุ้ยคุณแม่เล่นกล้องมากบอกเลยเราเอาฝีมือเอารสชาติร้านเลยแต่ว่าเติมได้
จำได้บอกได้ว่าจะเอารสชาติไหน
แต่เมื่อกี้ชิมยำไปแล้วรู้สึกว่าเป็นรสชาติที่เราชอบอยู่แล้วนี่เติมความนัวอีกนิดนึงตักลงจานค่ะ ว้าย
นี่ค่ะ
ตำปลาร้ากุ้งสดค่ะ นี่
ส้มตำกุ้งสด
นี่รอดูกันน่ากินมากตำกุ้งสดดูสีดูความพริกแห้งไปโอเคไปกินเลยคราวนี้ข้าวกินนะคะ นี่เป็นตำข้าวโพดแล้วได้ข่าวว่าหอมถั่วถั่วหอมมาก นี่เป็นตำข้าวโพดแบบ ธรรมดาเลยไทยปู ตำไทยข้าวโพดเออไข่เค็ม นี่ข้าวโพดค่ะ ดูอืม อืม อืม หอมอึ๋ง กุ้งแห้งร่อยมากเลยอ่ะ กุ้งแห้งก็ตัวเล็กๆแล้วเขาแบบ เขาคั่วเอง อืมรสชาติคือแบบ เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเผ็ดบางๆแบบที่แบบตำข้าวโพดควรเป็น อืมเข้าใจแล้วว่าทำไมหลายคนแนะนำร้านนี้นะคะ มาบางแสนไม่เคยแวะมาเลย แล้วบอกว่าถ้าเกิดว่ามาติดช่วงเที่ยงอ่ะ คนจะเยอะมาก อืม อืมข้าวเหนียว อืม อืม ต่ออันนี้ค่ะ อันนี้เป็น ตำ ปลาร้าเป็นปลาร้ากุ้งดองนะคะตำปลาร้ากุ้งดองนี่เธอดูดูซี่สั้นคือแบบว่า เมื่อกี้เห็นเขาไปตำนะคะเห็นเขาตำพริกแห้งนัวๆหนูดีชอบมากใส่พริกแห้ง ขอชิมแบบ น้ำกับเส้นก่อนร้านนี้เน้นแบบคลุกคลิกซึ่งมันเคลือบเส้นดีมากดู หืมน้ำลายแตะ อืม อืม ปลาร้าร้านนี้คือ กินแล้วไม่รู้สึกว่าใส่ปลาร้า เลย เขาปรุงสุกก็แบบ มันนัวแบบไม่มีกลิ่นเลยอ่ะอืมสำหรับคนที่ชอบกินปลาร้าแบบมีกลิ่นอาจจะไม่ชอบ แต่คนที่ชอบกินปลาร้าแบบไม่มีกลิ่นน่าจะชอบเลยบางคนแบบชอบกินปลาร้าแบบต้องให้รู้สึกว่ามันมีกลิ่นปลาร้านิดๆอะไรเงี้ยอืม นี่กุ้ง อืม กุ้งกรุบมะ เค็มๆหวานๆเพราะว่าเป็นการเป็นกุ้งดอง อันนี้จะออกเผ็ดเค็ม เผ็ดเค็มเปรี้ยว เออ อืม อืม จ้ำกับไก่ย่างเป็นเมนูที่เขาบอกว่าใครมาต้องสั่งนะคะไก่ย่างร้านนี้ สีสันคือน่ากินจริงเธอดู แล้วแบบเขาย่างแบบนี้ เด้งๆฉ่ำๆแบบนี้เธอดู แบบไม่แห้งเกินอ่ะนี่มากับน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแบบมะขามคล้ายๆแจ่วมะขามเนี่ย นี่ค่ะ อืมเอาปะอ่ะ อืม ไก่มักดีมากเลยอ่ะ หอมแบบหอมขมิ้นหอมอะไรเงี้ย ดีมาก แล้วหนังแบบ ฉ่ำๆไม่ได้กรอบหนังไม่ได้ถึงกับกรอบนะหนังแบบเน้นแบบมันนุ่มๆแต่หอมมาก หอมเตาถ่าน กินกับน้ำส้มตำ อืม แบบนี้เลย น้ำส้มตำแล้วก็จวงส้มตำไปด้วยเธอ น่าอีสมาร์กดู น้ำลายแตกใครน้ำลายแตกก็นึกมา อืม กุ้ง อืม เอาเนี้ยสามารถเผ็ดสำหรับหนูหรี่นะ เผ็ดได้กว่านี้ คนปกติน่าจะเผ็ดแล้ว ไก่ย่าง ไก่ย่างนั่งฉ่ำๆแบบนี้เลยเธอ อืม อ่ะ มาดูดปูกันบ้างค่ะ อันนี้เป็นยำนะ เป็นยำปูม้าแล้วก็ไม่ปลาร้า แล้วเมื่อกี้ตอนถ่ายคือไข่เป็นไข่อะ ตัวปูไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เล็กแบบกลางๆ แบบนี้น่าดูดมันแบบมันซึมน้ำยำน้ำอะไรดี แล้วก็ใส่มะม่วงมะม่วงแบบนี้ ดูดเลย นี่ อืม เนื้อปูหวานสดมาก น้ำยำคือมีความเปรี้ยวๆเผ็ดๆ อืม แล้วกลิ่นมะม่วงมะม่วงออกมาชัดเจนมาก อันนี้ยำของเขาจะใส่ใช้แบบพริกเขียวเลย แล้วหอมกระเทียม ไข่ปู ไข่ปูค่ะ เนื้อปูออกหวานๆ แล้วก็มีการดองเป็นปูดอง เค็มๆอ่อนๆ คอหมูย่าง นี่ให้ดู ย่างแบบ ติดมันนิดๆ อืม คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วคอหมูย่างเขาดูฉ่ำจริง เพราะว่าแบบติดติดมันติดอะไรนะคะ อุ้ยฉูดแล้วโหไปแล้ว อืม หอมหมูย่างด้วย เธอร้านนี้ตามมาได้เลยไม่ผิดหวังอุ้ยว่าโอเคเลย ใครมาเที่ยวบางแสนน่ะ แวะมาได้เลย ส้มตำเจ๊อ้อย เจ๊อ้อยส้มตำ โอเคเลยนะ แต่หนูหรี่ติดแค่ว่าปลาร้าเขาแบบอยากให้มีกลิ่นอีกสักนิดนึง คือเราติดคาว <laughs> ติดคาวกลิ่นปลาร้านิดนึง แต่ของเขาแบบไม่มีกลิ่นไง แบบอย่างดีอ่ะ แต่ของแต่หนูหรี่ feel หนูหรี่คือแบบอยากให้มีความกลิ่นแบบปลาร้าออกมา นี่คือต้องน้ำลายเต้อะ ใส่ไอ้นี่ด้วยนะคะมะเขือ ช้อนดีกว่า แล้วก็เป็นเขาใช้พริกแห้งแบบนี้ อืม อืม อันนี้นัวปลาร้ามาก แล้วก็หอมพริกแห้งมาก มะม่วงเขาจะไม่เปรี้ยวจัดนะ หลวกหมวงก็จะแบบออกเปรี้ยวๆมันๆ ไม่เปรี้ยวเกินกินได้เรื่อยๆ อืมอันนี้ ปูดำ ปูดำหรือปูจืดไม่รู้ ปูสะแหม อืม อยู่ที่พัทยานะคะเรามาร้านตอนนี้จะบอกว่าเป็นร้านส้มตำที่เขาเรียกว่ามีชื่อเสียงแล้วก็ดังมากพัทยาร้านนี้เลยค่ะไก่ยกครกพัทยามาดูบรรยากาศร้านก่อนเธอดูคิวแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหาคิวก่อนไปเอาคิวตรงไหนอะโน่นไปเอารับคิวแถวไหนวะตรงโน้น สามท่านค่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณลูกค้าจดชื่อแล้วก็จำนวนได้เลยค่ะ
นี่ ประมาณกี่ชั่วโมงคะตอนนี้
ไม่ถึงชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงอุ้ยเธอคนรอคิวเยอะขนาดนี้ประมาณสามสิบนาทีให้ดูคนเยอะมากเธอดูเมนูเยอะมากให้ดูในหน้าแรกก่อน นี่นะคะอ่านได้เลยแล้วก็ดูราคาตามนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกอีกทีนึงว่าเราจะเอาอะไรนะ นี่ ส่วนมากจะเน้นเป็นเมนูแบบตำลาวก็คือแซ่บร้านนี้นะคะแซลมอนหอยแครงค่ะ อืม
มีสามที่ครับ เป็นที่อ่ะ
เป็นแบบตำปลาร้าง่ายๆเลยนี่น้ำมาแล้วนะคะไม้ แล้วก็ผักแบบพวกกระทงกระถินต่างๆผักแบบบ้านๆนะคะแล้วก็นี่เป็นแบบ ปูปูไอ้ไม่ใช่ปูห้อยจุ๊บนะคะเป็นห้อยจุ๊บ คลุกๆแบบนี้เลยเธอ อืมอันนี้มี โอ้ยผักแบบบ้านๆน่ะ บ้านๆจริงๆนะคะแบบบ้านนาเลย ชอบนี้ค่ะ ความหน่อมงหน่อไม้เธอมันเลิศขนมจีนขยะคลุกขนมจีนคลุกเลย คลุกแบบบ้านๆแบบนี้เลย น้ำลายแตะนี่ เริ่มเลยชิมน้ำก่อน น้ำลายแตก มาแล้วกุ้งทอดสมุนไพร ว้ายดู น่ากินมาก ว้าย ดูแล้วลืมอะไรลืมถ่ายรูป ต้องนับหรอก ชิมน้ำจ้ะ อืม เข้าใจแล้วทำไมคนเยอะ อร่อยจริง เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเค็มปลาร้าหอมมากอร่อยมาก เข้าใจเลยว่าอร่อยว่าเจว่าได้คนมา อืม น้ำเข้มข้นมาก แต่ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้น่ากินไม่ได้เพราะมันเผ็ดมาก
นี่หน่อไม้
นี่หน่อไม้ เป็นหน่อไม้ต้ม ไม้ดองต้มปะ อืม อืม ร้อย แสบท้องแน่ลืมกินอะไรรองท้อง มา อืม อ่อนมาก อืม อืม สะใจ
ฉีกปูฉีกปูมา
อืม นี่ ความแบบปูนงปูนานะคะ กินแบบบ้านๆง่ายๆเลย ไข่เคยมัน เผ็ดแต่รอหยุดไม่ได้ เขาจะแบบว่าเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานน้อยๆ ปลาร้าเขาอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่หน่อไม้อีกแล้ว
ไม่กินส้มตำแซ่บๆแบบนี้มานานแล้ว จริงๆอ่ะต้องมือเลยอ่ะ แบบนี้เลยอ่ะ ถึงจะสะใจ อืม อืม ว้า
คุณจามครับคุณจามเจ็ดที่ครับ
อ่า
คือแบบ
เหมือนหอยทอดเลยว่ะ
คือแบบกุ้งทอด ลูกกุ้งอ่ะ อ๋อ อืมกรอบฟู อืม มันถูกปากเรามากเลยอ่ะแต่ว่าความชอบส่วนตัวนะ รสชาตินี่หนูชอบเลย หน่อไม้อร่อยมาก หน่อไม้ต้มอร่อยมาก อืม สะใจมาก มานี่ อันนี้
โต๊ะสามสิบแปดนะครับ
signature ของร้านเหมือนกัน
ลูกค้าว่าใหม่ลงคิวรอได้เลยนะครับลูกค้า
ไก่ย่างสมุนไพร เด้งๆเลยอ่ะน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มถั่วนะดู ไก่ย่างสมุนไพรกับน้ำจิ้มถั่ว อืม อืม หนังจะไม่กรอบแต่หนังจะเป็น feel แบบมันๆนุ่มๆแต่นุ่มจริง
คุณกันครับคุณกันสองที่ครับ
ร้อยนะ แต่นี่ว่าน้ำจิ้มเขาหวานเกิน เดี๋ยวเรา จิ้มน้ำปลาร้า ชอบมากฐานนี้ชอบมาก แบบปลาร้า
คุณกันสองที่ครับคุณกันสองที่ยังรอคิวอยู่ไหมครับ
อืม
ที่ไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะครับคุณกันครับ
ได้เร่งออก ร้อย อืม รสชาติแบบเหมือนกินที่อีสานอะ
อืม
มันไปกินที่อุดรตอนนั้นอะ
แต่นี่อยู่พัทยา
เอองั้นอยู่พัทยา แล้วเขามีสาขาแบบ กรุงเทพสาขาอะไรหมดเลยเดี๋ยวนี้
คุณน้ำคุณลูกปัดสามที่ครับคุณน้ำคุณลูกปัดครับ
มันเหมือนน้ำจิ้มถั่วตัดปะหรือไม่ใช่
เออคล้ายๆงั้นแต่มาออกหวานๆ
คุณน้ำกับคุณลูกปัดสามที่ครับคุณ
อีกสักคำอร่อยกุ้งทอด กุ้งทอดสมุนไพร
คุณน้ำคุณลูกปัดสามที่ยังรอคิวอยู่ไหมครับไม่อยู่ขออนุญาตข้ามนะครับ
อันนี้กรอบฟูสะใจมาก ไปนู้นเลย
นี่นี่
น้ำจิ้มนี้อ๋อยังไม่อยากไปจากตรงนี้เลยอร่อยอ่ะ
ดูดหอยไหมยังไม่ดูดหอยเลย
มุกออนจากตำบ้านนาไม่ได้เลยอร่อยมาก อืมไหลบัวกรอบมาก อันนี้สั่งแบบไม่ปลาร้าเป็นยำ ยำแซลมอนกับหอยแครง แบบไม่ปลาร้า อืม แล้วดูพริกดิ แสบท้องรอเลยอะเริ่มเผ็ดละ ตามด้วยข้าวเหนียว
คุณเซอร์สี่ที่ยังรอคิวอยู่ไหมครับคุณเซอร์ครับ
อืม ยำแบบไม่ปลาร้าจะออกแบบเผ็ดหวานเผ็ดหวานเปรี้ยว อย่าไปทาง ไปทางหวานมากกว่า อันนี้อร่อยกว่า
คุณเซอร์สี่ที่ยังอยู่ไหมครับคุณเซอร์ครับ
ถ้าเป็นหนูหรี่แบบปลาร้าอร่อยกว่าเพราะเราชอบกินปลาร้าไง แต่แซลมอนกับหอยสดมากเลยอะหอยแครงอะ หอยแครงแบบฉ่ำๆ อืม
คุณอ้อเอครับคุณอ้อเอสองที่ครับ
อืม สะใจ
อ้อเอนะครับโต๊ะสองด้านหน้าเลยครับ
อันนี้แบบตำไทยง่ายๆตำข้าวโพดนะครับนี่กุ้งประมาณไซส์นี้
โอเค
เป็นแบบตำไทยตำไทย basic อืม อืม ก็คือเป็นตำไทยที่แบบ มาตรฐานทั่วไป ออกหวานเปรี้ยว แต่ว่าถ้าให้เปรี้ยวกว่านี้นิดนึงโอเคเลยสำหรับเราชอบกินแบบเปรี้ยวกว่านี้
อาจจะหวานน
อืมรู้สึกว่าถ้ามาร้านนี้ ต้องสั่งเมนูแบบลาวๆอีสานอีสานแบบใส่ปลาร้าอย่างเงี้ย เข้าถึงจริงๆเข้าถึง signature จริงๆยังไม่อยากไปอยากตรงนี้อร่อยมาก
ำอ่าฉีกกูฉีกกู
คุณเฟิร์นครับคุณเฟิร์นสองที่ครับ
จุ่มน้ำ อืมกรอบๆเลยอ่ะ อืม
สาม
ตำหมี่กรอบอันนี้อยากกินแบบ เป็นพิเศษเพราะว่าอยากกินอะไรกรอบๆในน้ำส้มตำอย่างเงี้ย อืม ติดหวาน ติดมะนาวนี้ พวกตำไทยเขาจะออกหวานนะ ออกหวานนำไปหน่อยแนะนำเลยถ้าเกิดว่าชอบใครชอบกินปลาร้าให้สั่งแบบตำลาวตำอีสานไปเลย อืม อ๋อหอยจุ๊บ เอ้า นึกว่ากระเด็น อ่ะ ช้อนดีกว่า นี่กับหอย
ห้าสี่สาม
อืม อืม ไม่รู้มาเออ ตำลาวตำบ้านๆอ่ะชอบมาก
อืมหวานอ่ะ
อืม จากอื่นจะแบบ ถ้าแบบไม่ได้สั่งปลาร้า
กี้ครับคุณกี้สามที่ครับ
มันจะออกหวานนำ แต่แบบแบบปลาร้าคือแบบ พอดีรสชาติแบบหนูหรี่ชอบพอดีเลย
ลูกค้าว่าใหม่ลงคิวรอด้านนี้นะคะ จุดลงคิวก่อนนะคะลูกค้า คุณกี้สาม
อืม
เอาไหม ฉีกได้ปะ
พริกเลย
คุณพรครับ
ปูนา โอ้ยแทง โดนปูแทงแล้วค่ะพี่สาว ร้านนี้ชื่อร้านว่า ร้านแซ่บคาปากนะมาดูกันเดี๋ยวมาดูลีลาไหมคะตำกันนี้เพิ่งเปิดร้านเลยมีอาหารทะเลสดๆด้วยเห็นไหม แล้วก็มีไก่ย่างมีคอหมูย่างย่างกันสดๆแบบนี้เลยแล้วแบบริมหาดริมแสนเอ้ยริมหาดบางแสนตรงนี้เลยนะคะ ไหนขอชูให้พี่ดูหน่อยเสร็จตักเสร็จแล้วเป็นตำกล้วยนะคะแล้วก็ใส่มะม่วงด้วย นี่โอเคปิดฝา หุยคอหมูก็น่ากินมากดูมันดิ หืมคอหมูนี่ขายชิ้นเท่าไหร่คะนี่ ชิ้นละแปดสิบไก่เหรอคะชิ้นเท่าไหร่ อ๋อน้องละเจ็ดสิบบาทราคาโอเค ส้มตำพี่ล่ะ จานละเท่าไหร่บ้าง ตำกล้วยหกสิบตำปลาร้าเท่าไหร่ หกสิบเท่ากันอ๋อ เรียบร้อยสองเมนูของเรานะคะนี่ตัวใหญ่ดูดินี่กล่องเท่าไหร่คะนี่ ร้อยหนึ่งอู้ อ๋อสองกระปุกร้อยหนึ่งหืม ตำข้าวโพดก็มีดูมีแมงดามีกุ้งมีอะไรแล้วมี จุดลวกจุดอะไรนี่คอหมูมันน่ากินมากเลยน้องเขาแนะน้องเขาแนะนำว่าถ้ากลัวเผ็ดน้ำลำไยคุณลุง คุณพี่ละกัน อุ้ยแล้วลำไยแบบเม็ดใหญ่มากแก้วเท่าไหร่คะ ใครเอาน้ำลำไยบ้างปะ ซื้อไปฝาก มาเดินชมวิวช่วงเย็นนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกอันนี้หนูดีมาตอนสี่โมงเย็นน่ะเขาเพิ่งจัดร้านกันอ่ะ พี่ให้พูนๆเลยอ่ะลำไยอ่ะ ดูดิใหม่ๆเลยอ่ะ เม็ดยังขาวๆเลยอ่ะ เออไม่ไม่แกะเองหรอหรือว่าแบบเป็นแบบโอ้แกะเองด้วยแก ดู สี่สิบบาทแล้วให้แบบนี่ พูนๆเลยอ่ะ ลำไยสดๆเต่งๆขาวๆนวลๆดูดก่อนชิมก่อน อืม หอมลำไยมากแล้วก็ไม่หวานเกินกำลังดี อย่าไปเอาส้มตำ แล้วดูบรรยากาศดิแก เนี่ยแต่ที่ฉัน complain ก็คือเธอดูเธอกินกันแล้วแบบดูขวดน้ำริมหาดดิแทนที่มองเห็นแล้วมันจะสวยอะเสียดายอะย่างสดๆย่างใหม่ร้อนๆดูดิ อืมอืม บรรยากาศดีจริงแล้วเธอเดี๋ยวเราจะนั่งดูพระอาทิตย์ตกหรือเปล่าทันหรือเปล่า ค่อยว่ากันมา มุมนี้คือแบบนั่งทานข้าวได้เลยเริ่มเลยกับ โอ้ย อันนี้กล้วยอ่ะ ตำกล้วยแล้วก็ใส่มะม่วงแล้วก็มีปู หืมปลาร้าตีมาก ค่ะมาแล้ว อันนี้ไก่ย่างช่ำๆ ให้ดูโอ้ยนี่หมูคอหมูย่างหรือไก่ย่างไก่ดูดิไก่อู้เธอดูความเด้ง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 งี้ไก่ย่าง ความซอสหมักเขาอะเป็นสีเงี้ยดูดิ อืม ลมคือตีสุดพี่สาว นี่ อดใจไม่ไหวค่ะเมื่อกี้ ที่จะต้องกินคอหมูย่าง อ่ะโอเคช่วงย่อกินค่ะ เพื่อให้เพื่อเห็นวิวทะเล ไม่ใช่หรอกจริงๆนั่งกินธรรมดาก็ได้แล้วแต่เราอยากให้เห็นวิวทะเลแล้วก็ลมที่มันแบบตีนะน้ำลายแตกว่ะ นี่มะม่วงด้วย นี่ มาตำกล้วยค่ะ อืม อืม มะขามก็ข้นมากเลยอ่ะ เปรี้ยวเผ็ด แล้วกล้วยมันจะแบบฝาดฝาดน่ะ กล้วยฝาดฝาด น้ำส้มตำคือแบบ ข้นมาก เพิ่งเคยกินส้มตำที่น้ำข้นขนาดนี้ก็เป็นอีก feel หนึ่ง ดีนะมันตัดกันดีนะ มะม่วงเปรี้ยวๆกล้วยแบบฝาดฝาดกรอบๆ อืม เนี่ยข้าวเหนียว ดูลมดิ มีข้าวเหนียว